วันนี้นะคะเราจะไปเอ่อ ไปสำรวจบ้านที่มีประวัติยาวนานนะคะ บ้านหลังนี้ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เรากำลังจะปั่นจักรยานไปกัน เดี๋ยวเราค่อยเล่าต่อเนาะ อันนี้เป็นเอ่อที่เขาเอามาทำแป้งอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะแต่ว่าเขาเอามาทำแป้ง ที่เราเอามาทำขนมปังทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ให้แฟนนะคะ ขี่เข้าไปสำรวจดูนะคะ ว่าเราจะสามารถเข้าไปดู บ้านเก่าได้ไหมที่มีประวัติยาวนานนะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้ปล่อยทิ้งร้างแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ปล่อยทิ้งร้างไว้นะคะ ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ปี เนี่ยค่ะ มันเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะ ที่นี่มัน มีคนมาหรือเปล่า คือที่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาปิดไว้ก็เข้าไปไม่ได้นะ ไม่รู้เห็นบ้านหรือเปล่า มันเคยเป็นเอาตัวบ้านอยู่นี่ อืม นี่ค่ะ เคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อน เหมือนโรงพยาบาลที่แบบรักษาเด็กอะค่ะ เด็กเนาะ แล้วก็ เอ่อ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าโรงเรียนตำรวจอะ ให้ตำรวจมาอยู่ ไม่รู้เราเข้าไปไม่ได้ เราได้แต่ภายนอก ให้ตำรวจมาอยู่ แล้วก็บริเวณโดยรอบก็จะเป็นบ้านพักคนชราเนาะ แถวๆนี้บริเวณโดยรอบอะค่ะ นี่เป็นประวัติศาสตร์มากเลยนะคะ เขาไม่ให้เข้า มันเสื่อมโทรมแล้ว แล้วก็เราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปดูข้างในได้นิดหน่อยไหม อาจจะไม่ได้เข้าไปในตัวอาคาร แต่แบบอยากจะถ่ายอยู่แค่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ตรงนี้เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ อ่า zweihundertachtzig Jahre เนี่ย Dieser Pass. Mm, zuvor ich ich weiß es nicht, aber ich glaube äh, Krankenhaus von für kind, Kinder und dann Schule von Polizei tauschen. อือฮึ อุ่น นั่นค่ะ ไปข้างในก็จะเป็นตึกเนาะ แต่เราก็ไม่ได้ไปถ่ายข้างในนะคะ เพราะมันนานมากแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าตึกนี้มันก็เขาพยายามที่จะซ่อมแซมนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนเป็นสถานีตำรวจ โรงเรียนตำรวจอะค่ะ แล้วก็พยายามจะซ่อมแซม แต่ว่ามันก็เก่าจนไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้แล้วอะค่ะ ที่นี่ ตรงนี้เนาะ เกชิกเถอะ ตรงนี้ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นตึกอีก บริเวณโดยรอบนะคะ มันก็เคยมีคนมาถ่ายถ่ายภาพถ่ายอะไรนะคะ แต่ว่า มัน เก่าแล้วแล้วก็ดูแบบ เข้าไปไม่ไม่ไม่ปลอดภัยอะค่ะ มันเสื่อมโทรมแล้วก็ดูอันตราย งั้นเราไม่เข้าไปดีกว่า เราถ่ายแค่ข้างนอกเอาก็แล้วกันเนาะค่ะ เดี๋ยวมันจะ อันตรายไป นะบริเวณโดยรอบนะคะ
Ich warte hier.
เมื่อกี้นะคะที่เราเข้าไปเราได้ยินเสียงคนคุยกันด้วยนะคะ ซึ่งเราตรงนี้มันมันห้ามเข้านะคะ แล้วเราแค่ มาถ่ายแล้วก็ไม่ได้เข้าไปข้างในบ้านเนาะแค่บริเวณโดยรอบ แต่ได้ยินเสียงคนคุยกันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่า มันจะมีใครมาคุยกันกลางป่าตรงนี้ ซึ่งมันเป็นสถานที่รกร้างไม่น่าจะมีคนมานะคะ เป็นผู้ชายอะค่ะ ผู้ชายประมาณสองคนสามคนคุยกัน แต่ว่าเราไม่เห็นอะ ไม่รู้ว่าอยู่ในตึกหรือเปล่าหรือว่า เป็นอะไรที่เรา <laughs> นะ เราได้ยินแต่ว่าถ้าเกิดสังเกตดีๆในคลิปลองฟังดีๆอาจจะได้ยินก็ได้นะคะ เพราะว่าเราอัดคลิปอยู่ขณะที่เราอัดเนี่ยเราได้ยินเสียงคนพูด ซึ่งมันมีแค่เราสองคนกับแฟน เนาะเดี๋ยวเราไปดูบ่อน้ำกันตรงนี้ค่ะใกล้ๆ แต่ก่อนมันเคยเป็น ทางที่เขาใช้น้ำอะค่ะ เราไม่แน่ใจ แต่ว่าเขาบอกว่าแถวเนี้ยมันเอ่อ มันพบแร่ด้วยนะคะ แร่แล้วก็พบเงินเงินโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เต็มเลยแถวเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือบริเวณโดยรอบนะคะ โอ้ยุงกัด แป๊บนึง นี่ขับรถมาอีกเมืองหนึ่งเลยนะคะขี่กันมาปั่นมา ตั้งไกลเพื่อมาดู ตึกโบราณนะคะหลังนี้ บ้านโบราณหลังนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ามองในระยะไกลๆเนี่ย นู่นก็จะมี เราไม่รู้เขาเรียกว่าปล่องอะไรอะ่ะ นู่น ก็มีบ่อน้ำตรงนี้เขาว่ามันมีน้ำสักน้ำพุน้ำอะไรที่แบบ เขาเชื่อว่ามันจะรักษาโรคได้ด้วยนะสมัยก่อน แล้วก็มีคุณหมอมีอะไรไหมคะ ดูแลเด็กแถวนี้ก่อนที่เขาจะมาเปลี่ยนเป็นโรงเรียนตำรวจแล้วก็จะมี บ้านพักคนชราเนาะร่วมอยู่กับตำรวจเนี่ยค่ะแถวเนี้ย แล้วคราวนี้เราก็ออกอีกทางหนึ่งขึ้นมาข้างบนนะคะ ปรากฏว่าเนี่ยค่ะ เจอทางเข้า เจอทางเข้านะ ก็เลยได้เข้าไปถ่ายข้างบนอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ถึงเวลาเดินทางกลับแล้ว ปั่นจักรยานมาอีกเมืองนึงประมาณสิบเอ็ดกิโลสิบสองกิโล ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นบ้านพักคนชราที่อยู่บริเวณโดยรอบนะ ที่อยู่ใกล้ๆกับ ตึกที่เป็นประวัติศาสตร์อะค่ะ ตึกร้างอะค่ะ อัทหัม